ค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เจี๊ยบจะชวนมาทำดอกพีโอนีค่ะ เป็นโบตั๋นpeony นะคะ ดอกจะเป็นทรงแบบนี้ค่ะ หน้าดอกนะคะที่เราจะวัดได้นะคะ ก็ประมาณ 6 เซนนะคะ หน้าดอกนะคะวัดได้ประมาณ 6 เซนค่ะนะคะ เป็นโบตั๋นpeony นะคะ หรือใครจะเรียกว่ากุหลาบอังกฤษนะคะ จะเป็นสไตล์กุหลาบอังกฤษก็ได้ค่ะ นะคะดอกจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ สีนะคะ ใครชอบสีอะไรนะคะ แจ้งสีเจี๊ยบมาได้เลยค่ะ ชอบสีอะไรนะคะทำให้ได้ทุกสีเลยค่ะนะคะ แจ้งสีมาได้เลยนะคะ เป็นพีโอนีนะคะ หลายๆท่านที่ชอบนะคะ เป็นสไตล์ดอกแบบนี้นะคะ เป็นพีโอนีค่ะ ชอบสีอะไรแจ้งสีมาได้เลยนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมนะคะ อุปกรณ์ที่เราต้องเตรียมค่ะ ก็จะมีกลีบดอกนะคะ กลีบดอกแบบนี้นะคะ จะมีอยู่2ขนาดนะคะ ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็กนะคะ จะมีอยู่2ขนาด ไซส์ใหญ่กับไซส์เล็ก เราจะใช้ ขนาดละ2กลีบนะคะ เล็ก2กลีบแล้วก็ใหญ่2กลีบค่ะ นะคะ ใหญ่2กลีบแล้วก็เล็ก2กลีบค่ะ แล้วก็เกสรด้ายนะคะ เป็นเกสรด้ายหัวสลัดแบบนี้นะคะ แล้วก็ก้านลวดค่ะ ก้านลวดความยาวแล้วแต่เราเลยนะคะว่าเราจะใช้ขนาดยาวสั้นยาวแค่ไหนนะคะ แบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็กาวทำดอกไม้ค่ะ เจี๊ยบเลือกเหมือนเดิมนะคะ เป็นกาวทำดอกไม้โดยเฉพาะแบบนี้นะคะ สีขาวขุ่นๆ ติดแน่นทนนานนะคะ ดอกเซ็ตตัวได้ดีค่ะ แห้งไวนะคะ ดอกเซ็ตตัวนะคะ ทรงเซ็ตตัวได้ดีค่ะ แล้วก็แห้งไวนะคะ ทรงดอกไม้สวยนะคะ แล้วก็เป็น paper tape นะคะ หรือถ้าใครจะใช้เป็น floral tape ก็ได้ค่ะนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนอื่นเราจะต้องต่อก้านเกสรนะคะ ให้อยู่ลักษณะแบบนี้ให้เป็นแบบนี้นะคะ ความยาวอย่างที่เจี๊ยบบอกไปตะกี้นะคะ ว่าแล้วแต่เราเลยค่ะว่าเราจะเลือกแบบสั้นแบบยาว แล้วแต่งานที่เราจะใช้นะคะ แบบนี้นะคะ ก้านเกสรนะคะ แบบนี้เราจะต้องตัดนะคะ ตัดเกสรออกครึ่งหนึ่งแบบนี้นะคะ เทคนิคในการตัดนะ ตัดให้เฉียงๆแบบนี้ค่ะ เพื่ออะไร เพื่อเวลาเราพันก้านนะคะ มันจะได้ไม่เป็นปมจนเกินไปนะคะ ตรงนี้ ตรงโคนนะคะ ตรงโคนตรงนี้นะคะ มันจะได้แบบ ไม่เป็นโคน ไม่เป็นปมตรงโคนมากเกินไปนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะคะ การตัดก้านให้ตัดเฉียงแบบนี้ค่ะ ตัดได้เลยนะคะ ตัดได้เลยค่ะ แบบนี้นะคะ ตัดได้เลยค่ะ ตัดแล้วนะคะ จับค่ะ จับมาทำการต่อก้านนะคะ ต่อก้านโดยที่ทากาวนะคะ เอาลวดจิ้มกาวเล็กน้อยค่ะ แล้วก็พัน paper tape ได้เลยนะคะ พัน paper tape จับแน่นนิดนึงนะคะ จับแน่นนิดนึงค่ะ พันได้เลยค่ะ แต่ถ้าใครมีเป็น floral tape จะใช้เป็น floral tape ก็ได้นะคะ จับแน่นนิดนึงค่ะ แล้วก็พันนะคะ พันลงมาโดยประมาณนะคะ โดยประมาณให้อยู่ลักษณะนี้ค่ะ โดยประมาณนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัดได้เลยค่ะ แต้มกาวเล็กน้อยนะคะ สังเกตนิ้วนะคะ ที่เจี๊ยบป้ายกาวเล็กน้อยค่ะ ไม่เยอะเลย แค่นี้เองนะคะ แค่นี้เองค่ะ เราทำการต่อก้านนะคะทำไว้นะคะ ต่อก้านไว้ เลยนะคะ เผื่อว่าเราจะหยิบจับมาใช้ตรงนี้มันจะได้แห้งนะคะ แห้งแล้วก็ เอามาทำดอกได้ง่ายนะคะ โอเคนะคะ เรามาดูกลีบค่ะ เราจะใช้กลีบใหญ่อยู่2กลีบนะคะ แล้วก็กลีบเล็กอยู่2กลีบนะคะ แบบนี้นะคะ โดยที่นะคะ สีแล้วแต่เราชอบเลยค่ะนะคะ ชุดนี้จิ๊บเตรียมไว้อยู่3สีนะคะ จะเป็นสีชมพูนะคะ เป็นชมพูแล้วก็เป็นโอรสพีชนะคะ แล้วก็จะเป็นนูดค่ะ เป็นนูดนะคะ เป็นสีนูดสวยมากค่ะ ชุดนี้จะคุมโทนได้สวยค่ะ คุมโทนนี้เลยนะคะ คุมโทนนี้เลย ถ้าใครชอบชุดนี้นะคะ แจ้งสีชุดนี้มาได้เลยนะคะ แต่ถ้าใครชอบสีที่พิเศษกว่านี้นะคะหรือสีที่นอกเหนือจากตรงนี้แล้วนะคะ แจ้งเจี๊ยบมาได้เลยนะคะ เจี๊ยบทำให้ได้ทุกสีค่ะนะคะ สีอื่นๆเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะคะ เจี๊ยบจะได้เอามาให้ดูกันนะคะ แต่ว่าคลิปนี้เราทำ3สีนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะทำนะคะ สีเอาสีเป็น ชมพูก่อนก็ได้ค่ะ ชมพูก่อนนะคะ เราอันนี้คือลักษณะของกลีบที่หงายขึ้นนะคะ กลีบหงายขึ้นแบบนี้เนาะ เราจะใช้กลีบที่คว่ำลงนะคะ ทุกดอกส่วนใหญ่เราจะใช้กลีบที่หงายขึ้นแบบนี้นะคะ แต่ว่าดอกพีโอนี่นะคะ peony โบตั๋น peony เราจะคว่ำกลีบค่ะ เราจะกลับกลีบลงมาแบบนี้แล้วใช้ด้านนี้นะคะ แล้วใช้ด้านนี้นะคะ กลีบของเจี๊ยบนะคะ กลีบดอกไม้ของเจี๊ยบเนาะ1กลีบหรือ1แบบเนี่ยนะคะ ส่วนใหญ่นะคะจะทำดอก ได้มากกว่า1แบบ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ซื้อเฉพาะกลีบไปนะคะ ลองดูนะคะ ลองดูลองประยุกต์ดูค่ะ ว่าเราจะสามารถทำดอกแบบไหนได้นะคะ แต่ถ้าว่าเจี๊ยบขึ้นดอกแบบไหนแล้วนะคะ เจี๊ยบก็จะนำเสนอนะคะ เอามาให้ชมกันค่ะ ว่าสามารถทำดอกแบบนี้แบบนี้ได้หลายๆแบบนะคะ โอเคนะคะ เรามาเริ่ม นะคะ จากกลีบด้านในค่ะ จากกลีบด้านในนะคะ เราจะจับลักษณะคว่ำแบบนี้นะคะ แล้วก็หยิบเกสรที่เราพันก้านไว้เรียบร้อยแล้วแบบนี้นะคะ ดูค่ะว่าถ้ารูข้างในเนี่ยมันดู แคบหรือดูเล็กไปนิดนึง เราอาจจะทำการขยายนะคะ ขยายรูตรงกลางให้ใหญ่ขึ้นนะคะ โดยใช้อาจจะเป็นไม้แหลมๆ หรือจะเป็นปลายกรรไกรแหลมๆอย่างนี้ก็ได้ค่ะ เพื่อ เกสรของเราที่เราต่อไว้นะคะ ต่อไว้ ต่อพันก้านไว้แบบนี้มันจะได้เข้าง่ายๆนะคะ จะได้เข้าง่ายๆ นะคะ กาวทำดอกไม้โดยเฉพาะค่ะนะคะ ทาไปเลยค่ะ ทาให้ทั่วๆนะคะ ทาให้ทั่วๆ ทั่วๆกลีบค่ะ แล้วก็ เสียบลงไปเลยค่ะ เสียบเกสรก้านนะคะ ก้านเกสรแบบนี้ลงไปเลยนะคะ จับหุ้มขึ้นนะคะ จับหุ้มขึ้นเบาๆมือค่ะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ จับหุ้มขึ้นนะคะ ให้เขาหุ้มขึ้น ประมาณนี้ให้เขาหุ้มมิดนะคะ แล้วก็แต้มเก็บปลายนะคะ เก็บกลีบปลาย นะคะ ให้อยู่เหลื่อม แบบนี้นะคะ ให้เขาเหลื่อมกันแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ เราจะได้ข้างในนะคะ ชั้นที่1นะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ ลักษณะของกลีบดอกจะอยู่ลักษณะนี้นะคะ พอชั้นที่2นะคะ เราทากาวค่ะ ให้ทั่วๆเหมือนเดิมค่ะ ทากาวให้ทั่วๆเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็สอดเกสรลงไปค่ะ โดยที่การสับหว่างนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทุกๆดอกนะคะ รอยต่อของชั้นนี้นะคะ ให้อยู่กึ่งกลางของชั้นถัดไปนะคะ แล้วก็จับประคองดอกค่ะ เราอาจจะทำมือแบบนี้นะคะทำมือแบบนี้ค่ะ เป็นการจับประคองดอกนะคะ เบาๆค่ะ ไม่ต้องลงน้ำหนักมากนะคะ จับประคองดอกแบบนี้ค่ะ ชั้นที่2เราจะได้ดอกแบบนี้นะคะ หน้าดอกจะเป็นแบบนี้ค่ะ ดอกจะฟูๆนะคะ ดอกจะฟูๆแบบนี้ ทรงของพีโอนี่จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นประมาณนี้ พอชั้นที่3นะคะ พอชั้นที่3เราทากาวเลยค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ กลีบดอกจะอยู่ในลักษณะของการคว่ำกลีบลงนะคะ คว่ำกลีบลงนะคะ เสียบก้านเกสรนะคะ ลงไปค่ะ อย่าลืมการสับหว่างเหมือนเดิมนะคะ ค่อยๆดันขึ้นนะคะ ค่อยๆดันขึ้นนะคะ ค่อยๆดันขึ้นค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็จับประคองดอกนะคะ ให้อยู่แบบนี้ค่ะ นะคะ จับประคองดอก ทำมือล็อกดอกแบบนี้นะคะ ทำมือล็อกดอกแบบนี้ แล้วก็จับประคองค่ะนะคะ อาจจะคว่ำดอกนะคะ พอเราทำเสร็จในแต่ละชั้นนะคะ ถ้าไม่ถนัดในการจับทำต่อเนื่องนะคะ ให้คว่ำลง ให้คว่ำดอกลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ทากลีบ ทากาวในกลีบถัดไปค่ะ ทากาวกลีบถัดไปค่ะ แบบนี้นะคะ ทากาวให้ทั่วค่ะ ทากาวให้ทั่วค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เสียบ ลงไปค่ะ อย่าลืมการสับหว่างเหมือนเดิมนะคะ อย่าลืมการสับหว่างเหมือนเดิมค่ะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็จับประคองดอกนะคะ จัดดูหน้าดอกนะคะ จัดดูหน้าดอกค่ะ ดูนะคะ ให้เขาสมดุลนะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จับประคองดอกแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกพีโอนี่นะคะ โบตั๋นพีโอนี่ หรือใครจะเรียกเป็นสไตล์กุหลาบอังกฤษก็ได้นะคะ แบบนี้ค่ะ นะคะ เราจะได้ดอกพีโอนี่ค่ะ สวยๆนะคะ สวยๆน่ารักค่ะ แนว ดอกจะเป็นแนววินเทจนิดๆนะคะวินเทจนิดๆค่ะสีแล้วแต่เราชอบเลยนะคะสีแล้วแต่เราชอบเลยค่ะทำอีกสักดอกหนึ่งนะคะจับคว่ำดอกลงแบบนี้นะคะถ้าหากว่าเราทำเสร็จแล้วจับคว่ำดอกลงแบบนี้ค่ะเจี๊ยบจะทำสีนูดนะคะสีนูดให้ดูอีกดอกหนึ่งเนาะสีนูดจะเป็นสีที่หลายๆท่านชอบนะคะช่วงนี้จะเป็นสีที่นิยมค่ะเป็นสีที่ค่อนข้างนิยมนะคะอย่าลืมนะคะ อาจจะ ทำรูให้ขยายขึ้นค่ะเพื่อที่จะใส่ก้านเกสรได้ง่ายนะคะ ก้านเกสรที่เราทำไว้นะคะ ทากาวนะคะทากาวให้ทั่วค่ะทากาวให้ทั่วนะคะแล้วก็ เสียบก้านลงไปเลยนะคะเสียบก้านลงไปนะคะ แล้วก็จับนะคะจับหน้าดอกขึ้นเบาๆมือค่ะไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากนะคะ แล้วก็สอดในกลีบสุดท้ายค่ะให้เหลื่อมเข้าไปนะคะให้เหลื่อมเข้าไปค่ะ แบบนี้นะคะแบบนี้นะคะ พอกลีบที่2ค่ะกลีบที่2เหมือนเดิมค่ะ ลักษณะจะเป็นการคว่ำกลีบแบบนี้นะคะแล้วก็ทากาวค่ะ เสียบก้านเกสรลงไปค่ะ นะคะเสียบก้านเกสรลงไปค่อยๆนะคะค่อยๆดึงขึ้นนะคะแล้วก็ประคองดอกทำมือประคองแบบนี้นะคะเหมือนเดิมนะคะทำมือประคองดอกแบบนี้เหมือนเดิมนะคะจับกลีบเบาๆค่ะไม่ต้องลงน้ำหนักมือมากคว่ำดอกไว้แบบนี้นะคะเพื่อให้กาวเขาเซ็ตตัวค่ะ ทากาวในกลีบที่3ค่ะ ในกลีบที่3ทากาวค่ะ นะคะแล้วก็เสียบก้าน ลงไปอย่าลืมการสับหว่างนะคะอย่าลืมการสับหว่างดึงกลีบขึ้นค่ะแล้วก็ ประคองดอกนะคะจับมือประคองดอกแบบนี้นะคะจับมือประคองดอกแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ คว่ำดอกลงแบบนี้นะคะทากาวในชั้นที่4ชั้นสุดท้ายค่ะ ชั้นที่4ชั้นสุดท้ายนะคะทากาวให้ทั่วค่ะกาวไม่เยอะนะคะพอประมาณค่ะ แล้วก็เสียบก้านเกสรลงไปนะคะในชั้นที่4ชั้นสุดท้ายอย่าลืมวางตำแหน่งให้สับหว่างนะคะเพื่อดอกของเราจะได้พริ้วสวยนะคะ ดอกของเราจะได้พริ้วสวยนะคะดันขึ้นค่ะดันขึ้นนะคะแล้วก็ดูหน้าดอกค่ะอย่าลืมการสับหว่างนะคะ ดอกจะได้พริ้วสวยเหมือนธรรมชาตินะคะแค่นี้เองนะคะชั้นที่4ค่ะเช็คหน้าดอกนะคะว่าเขามีความสับหว่างไหมนะคะแล้วก็ ในแต่ละชั้นลดหลั่นลงไปให้พอดีไหมค่ะแค่นี้เองค่ะเสร็จแล้วนะคะเป็น peony ค่ะโบตั๋น peony นะคะดอกกว้างประมาณ6เซนถ้าเราอยากได้บานนะคะเราก็ขยายกลีบนี่ออกนะคะก็จะทำให้ดอกเขาใหญ่ขึ้นอีกนิดนึงนะคะแล้วก็ความยาวของก้านแล้วแต่เราเลยนะคะแล้วแต่เราว่าจะใช้ก้านยาวก้านสั้นได้หมดเลยนะคะเป็นโบตั๋น peony นะคะทำเสร็จแล้วนะคะให้เราจับคว่ำลงแบบนี้เพื่อกาวเขาจะได้เซตตัวนะคะดอกไม้เขาจะได้เซตตัวนะคะ เซตตัวนะคะ พอแห้งปั๊บก็หยิบขึ้นมาใช้งานได้เลยค่ะ เป็นโบตั๋นpeony นะคะ เป็นโบตั๋นpeony ชุดนี้จะมีอยู่ 3 สีนะคะ จะมีอยู่ 3 สี ถ้าใครชอบสีอะไรนะคะ แจ้งสีเพิ่มเติมได้เลยนะคะ แจ้งสีเพิ่มเติมเจี๊ยบได้เลยเนาะ ลองทำดูค่ะ ถ้าใครอยากได้ดอกสำเร็จนะคะ ก็ได้นะคะ หรือถ้าใครอยากทำเองนะคะ เอาชุดอุปกรณ์นะคะ ไปทำเองเจี๊ยบจัดเป็นชุดอุปกรณ์ให้ได้นะคะ ชุดอุปกรณ์ทำมีครบทั้งหมดเลยค่ะ มีกาว มีก้าน มีเกสร มีกลีบนะคะ มี paper tape พร้อมเอาไปทำได้เลยนะคะ แจ้งสีนะคะ แจ้งสีและจำนวนมาได้เลยนะคะ ว่าอยากทำสีอะไร แต่ถ้าเป็นชุดนี้ 3 สีนี้นะคะ คุมโทนแบบนี้ค่ะ คุมโทนสีแบบนี้สวยงามมากเลยนะคะ ลองทำกันดูค่ะ โบตั๋นpeony นะคะ ลองทำดูนะคะ